สวัสดีครับผมพบกันกับเช้าวันศุกร์ที่สดใส กับบทเพลงเก่าๆของชายแน่ดอ อาหมวยอาหมวย จะชั่วจะชั่วหมวยเยี่ยวไหล
不要来，侮辱我的美，我不是你的菜，为何天天缠着我？
วันนี้จะไม่มีการด่าทอใดๆ
侮辱我的美，
หรือเปล่า
就快点大声说出来。
เอ๊ะมองอะไรนะ
ต้องการอีกนานนะฉันไม่เคยดี ตาที่ดูมวยเห็นแล้วคงแปลก
บทเพลงเก่าๆไม่ใช่แบบ alternative ไม่ได้แบบมีแต่ดนตรี มีเสียงร้องกันด้วย ฝากบอกด้วยถ้าหมวยเยี่ยวไหลนะครับว่าซื้อแพมเพิร์สด้วย สงสัยหูรูดจะไม่ดี บางทีกูก็ไอฟันกูได้ซ่า อยากรู้แล้วกัน
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยอย่างนี้
ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ แต่กูชอบนะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ หมวยยังใส่กางเกง ชัดชั่วชัดชั่วหมวยเยี่ยวไหล โอ้ยฟาดเจ็บคอ ฝากบอกไปด้วยถ้าใครได้ยินเสียงเพลงนี้ บวกลิขสิทธิ์นะครับผม กูอยากจะบอกมึงว่า ของกูแผ่นแท้ หลายคนถามว่าทำไมเอาแต่ในรถ มึงจะบ้าหรือเปล่าให้กูไปตะโกนบอกแหวกนอกรถมึงบ้าไปแล้ว ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ อยากจะรู้แผ่นแท้ขนาดเดี๋ยวกูเปิดให้มึงดูเลย สัตว์ไอ้เนี่ยมันต้องปิดเพลงเนี้ย อ้าวอ้าวพังชิบหายแล้วมึง อ้าวไม่ออกไม่ออกอ้าวอ้าวออกกูกดผิดชิบหายนี่ไงแผ่นแท้ครับแผ่นแท้ แผ่นแท้ไม่มีผสมแป้งไม่มีผสมน้ำตาลกันเลยแผ่นแท้ล้วนๆนั่นไม่มีเพลงเลยสัตว์แค่นี้แหละครับขอบคุณมากครับที่ทนฟัง จบข่าวติ๊ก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 เย้